โลกแห่งขุนเขาและทะเล เสี่ยวฉี เจ้าค่ะ ขอบเขตดินแดนแห่งขุนเขาและทะเล จำกัดรุ่นเปิดตัวเสี่ยวฉี ทำไมรูปลักษณ์ของเจ้าถึงเปลี่ยนไป โลกดินแดนแห่งขุนเขาและทะเล เป็นโลกของเผ่าสัตว์อสูร ดังนั้นข้าจึงอยากลองภาพลักษณ์ใหม่ นายท่านคิดว่าอย่างไร น่ารักไหม มันดูเหมือนเผ่าสัตว์อสูรหรือไม่ อืม ก็พอดูได้ ครั้งก่อนที่นายท่านเปลี่ยนสีผมเป็นสีขาว ตอนไปทำภารกิจเกี่ยวกับเสี่ยวฉางชิงในโลกเทียนหลัว ภารกิจก็สำเร็จไปอย่างราบรื่น ครั้งนี้เราต้องไปหมู่บ้านและทำตัวกลมกลืนกับเข้ากับพวกเขา ดังนั้นท่านต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้เป็นเผ่าอสูร ข้าคิดว่าหากท่าน ข้าคิดว่าหากนายท่านมันจะต้องออกมาดูดี และหากเสี่ยวฉางชิงเห็นนางจะต้องรู้สึกดีใจมากเป็นแน่ กลายเป็นสัตว์อสูร ข้าไม่เคยลองมาก่อน ถึงอย่างนั้นท่านก็ควรลองดูนะเจ้าคะ เปลี่ยนแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วเจ้าค่ะ หนิงชวง เปลี่ยนภาพลักษณ์และลมปราณของข้าให้เป็นภาพภาพลักษณ์ของเผ่าจิ้งจอก รับทราบแล้วเจ้าค่ะ ข้าตั้งหน้าตั้งตารอดูนายท่านในภาพลักษณ์เผ่าอสูร ว้าว เป็นอย่างไร ใช้ได้ไหม ดูดีมากเลยเจ้าค่ะ นายท่านที่กลายเป็นเผ่าอสูรแล้ว ดูหล่อเหลาที่สุดในโลกเลยเจ้าค่ะ อีกทั้งยังมีหูสัตว์ยาวน่ารักมาก ขนาดรูปลักษณ์ของนายท่านที่โลกเทียนหลัวยังเปรียบเทียบกับตอนนี้ไม่ติดเลยเจ้าค่ะ ใครเป็นจิ้งจอก ใครเป็นเจ้าของปีศาจจิ้งจอกหน้าตาดีแบบนี้ <laughs> ไม่ ในฐานะคู่หูของนายท่าน ข้าต้องบันทึกรูปที่หล่อที่สุดของนายท่านและนำไปขายให้เซียวเฉวียนในอนาคต เซียวฉี อ้า เรียกใช้ภารกิจของไปชิงซิ่วและข้อมูลเกี่ยวกับโลกแห่งขุนเขาและทะเลที่บันทึกไว้ในระบบ ข้าต้องการยืนยันเบื้องหลังที่แน่นอนของยุคนี้ เจ้าค่ะนายท่าน จากข้อมูลตอนนี้เราอยู่ในโลกขุนเขาและทะเลเมื่อหนึ่งแสนปีก่อน นี่คือโลกที่กว้างใหญ่ซึ่งประกอบด้วยสัตว์อสูรและสัตว์ร้ายมากมาย จุดหมายปลายทางของการเดินทางของเราคือเมืองชิงชิ่ว ดินแดนของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหาง เผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางเป็นหนึ่งในเผ่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกขุนเขาและทะเล แม้ว่าจะมีจำนวนเผ่าไม่มากนัก แต่ก็ทรงพลัง นอกจากนี้มีเมื่อหนึ่งพันเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน เผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางยังมีขุมพลังที่ไม่ใครที่ไม่มีใครเทียบได้ ทั่วทั้งขุนเขาและโลก ทั่วทั้งโลกแห่งขุนเขาและทะเล ซึ่งรู้จักกันในนามเทพจิ้งจอกสวรรค์ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เทพจิ้งจอกสวรรค์ได้ปราบปรามสัตว์อสูรร้ายที่ทรงพลังหลายตัวในโลกแห่งขุนเขาและทะเล และยุติปีแห่งความโกลาหลในโลกขุนเขาและทะเล เนื่องจากการมีอยู่ของเขาได้สร้างตำนานที่ไม่สั่นคลอนเผ่าจิ้งจอกเก้าหาง ในโลกขุนเขาและทะเลจนถึงตอนนี้ ภารกิจแรกของเสี่ยวชิงชิ่ว เวลาผ่านไปหลายหมื่นปี สัตว์อสูรฉงฉีที่ถูกเทพจิ้งจอกสวรรค์ปราบในตอนนั้นได้ผนึก ได้แหกผนึกและลักพาตัวไปชิงชิ่วบุตรสาวของหัวหน้าเผ่าจิ้งจอกสวรรค์คนปัจจุบัน นายท่านจำเป็นต้องช่วยเหลือไปชิงชิ่วที่กำลังถูกฉงฉีกลืนกิน ภายในสิบห้าเครือจริงมิเช่นนั้น หากการช่วยเหลือหรือหากการช่วยเหลือล้มเหลว ท่านจะสูญเสียไปชิงชิ่วและทุกสิ่งทุกสั่งและทุกสิ่งทุกอย่างที่ตามมา อะ ฉงฉี นายท่าน ฉงฉีเป็นพี่สาวคนโตของฉีเหลียนไม่ใช่หรือ ก่อนหน้านี้นายท่านไม่ได้บอกว่าฉงฉีมีเพียงตัวเดียวบน มีเพียงตัวเดียวที่เหลืออยู่ในสวรรค์และโลก ในทางทฤษฎีก็ใช่ อะ ฉีเหลียนเป็นเพียงผู้เดียวที่เหลืออยู่ในสายเลือดฉงฉีของสวรรค์และโลก ดังนั้นข้าจึงอยากรู้ว่าสัตว์อสูรร้ายตัวนี้ที่ระบบตัดสินว่าเป็นฉงฉีคืออะไร ไปกันเถอะ เสี่ยวไป เจ้ากำลังทำอะไร เสี่ยวเหยา เจ้าตื่นแล้ว เจ้ายังมีอารมณ์มาวาดรูปอยู่อีกหรือ ข้าบอกแล้วว่าไม่ใช่หรือว่าสัตว์อสูรร้ายตัวนี้แข็งแกร่งพอๆกับมารดาของเจ้า หากมันตื่นขึ้น ชีวิตของเจ้าจะสูญหาย เจ้ารีบหนีไปเถอะ ระบบเทพปีศาจเสี่ยวเหยา ข้าจะไม่หนีไปไหน ท่านแม่และท่านปู่ผู้อาวุโสหลายคนกำลังถอยหนี กำลังถอยหนี หากข้าปล่อยให้เจ้าแมวตัวใหญ่นี่หนีไป มันจะสร้างปัญหามากมาย ดังนั้นข้าจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ ท่านแม่มักจะบอกว่าข้าเป็นเด็กน้อยขนปุกปุย แต่จริงๆแล้วข้าหลักแหลมมาก แมวตัวใหญ่ตัวนี้ไม่สามารถเอาชนะท่านแม่ได้ ข้าแค่ต้องยับยั้งมันและรอให้พวกเขามาช่วยข้า ถ้าอย่างนั้นเจ้าวางสิ่งประดิษฐ์นี้ไว้ที่นี่ จากนั้นเจ้าก็สามารถวิ่งหนีไปได้ ไม่มีทาง กระถางไฟวิญญาณเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยเหลือชีวิตท่านแม่ของข้า และมันเต็มไปด้วยดอกโรสแมรี่ชวนฝัน ที่ท่านแม่กลั่นด้วยทั่วกายของนางเอง ถ้าข้าออกไปไกลเกินไป กระถางพลังวิญญาณจะกลับมาอยู่เคียงข้างข้าโดยอัตโนมัติ อ่านี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลย เข้าใจไหม เสร็จแล้ว ฮึ่มเป็นไงบ้าง สวยไหม ข้าหวังว่ามันจะไม่ตื่นนะ ต่อไปจำนวนผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าแมวตัวใหญ่ที่ยังถูกที่ยังไม่ได้ถูกทาสี จะว่าไปแล้วเสี่ยวเหยา อาจารย์ที่เจ้าพูดถึงก่อนหน้านี้จะปรากฏตัวจริงๆใช่หรือไม่ ข้าไม่เคยเห็นเขาเลย ดังนั้นข้าจึงไม่รู้ว่าข้าจึงไม่รู้จักเขาดี แต่ข้ารู้สึกได้ว่าเขาน่าจะปรากฏตัวในเร็วๆนี้ เร็วแค่ไหนอีกไม่ช้า แต่ถ้าอาจารย์คนนั้นน่าเบื่อ ข้าจะไม่กราบไหว้เขาเป็นอาจารย์ เจ้าสุนัขจิ้งจอก อะ เขาตื่นแล้ว เจ้าหาญกล้ายังไงถึงมาหลอกราชาผู้นี้ เจ้าจิ้งจอกน้อย จงตายไปเสียเถอะ ข้าเกือบคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นเศษก้อนเนื้อเสียแล้ว ขอบคุณนะเสี่ยวเหยา ไม่จำเป็นต้องขอบคุณ นี่คือประโยชน์ใหม่ของระบบเกราะป้องกันชั้นสูงของเทพปีศาจสวรรค์ มันสามารถคงอยู่ได้เพียงสิบห้าเครื่องชิงเท่านั้น รีบหนีไปเดี๋ยวนี้ ไม่ ข้าจะไม่หนี เจ้าเสียสติไปแล้วหรือ รากฐานการฝึกปรือของสัตว์อสูรร้ายตัวนี้สูงกว่าเจ้ามาก หากเจ้าคิดจะสู้เท่ากับว่าเป็นการฆ่าตัวตายเปล่าๆ ถึงผลการโจมตีของดอกโรสแมรี่ที่ท่านแม่ให้ข้ามาจะหมดลง แต่มันก็ไม่ได้ความว่า แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะทำอะไรไม่ได้ เจ้าแค่คอยปกป้องข้าก็พอ ข้าอยากจะลองทำอะไรดูสักครั้ง ข้าคือองค์หญิงผู้มีพรสวรรค์ที่ทรงพลังที่สุดของเผ่าจิ้งจอกชิงชิ่ว ข้าไม่ยอมถูกกลืนกินง่ายๆหรอกนะ ช่างเป็นสัตว์อสูรที่น่ารักเสียจริง เจ้าพูดดีๆมาก